ขอต้อนรับสู่รายการหลังม่านเศรษฐี ความรักคือสิ่งที่หนุ่มๆสาวๆเฝ้าทวินหาทว่าสำหรับครอบครัวในทุนทรงอิทธิพล กับบรรดาเชื้อพระวงศ์กลับมีความรักตามใจอิสระได้น้อยมาก ส่วนใหญ่แล้วจะต้องพินิจพิเคราะห์ว่ามีฐานะชาติตระกูลเท่าเทียมกัน ซึ่งจริงๆแล้วการแต่งงานกับคนปกติทั่วไป มีพื้นฐานครอบครัวธรรมดาก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ขอแค่ฝ่ายนั้นไม่ใช่คนชั่วร้าย หรือเป็นคนชนชั้นพิเศษก็เข้าใจกันได้ทั้งนั้น แต่เจ้าหญิงญี่ปุ่นที่เราจะมาคุยกันในครั้งนี้ แต่งงานกับนักบวชรูปหนึ่ง แถมสถานะของนักบวชรูปนี้ยังไม่ธรรมดา การแต่งงานของทั้งคู่ไม่เพียงไม่มีใครคัดค้าน ในทางตรงกันข้ามกลับได้รับคำอวยพรมากมาย เจ้าหญิงพระองค์นี้ก็คือนอริโกะเซงเงะ เจ้าหญิงนอริโกะประสูติเมื่อปี 1988 พระบิดาเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ เนื่องจากสถานะค่อนข้างสูงส่ง ดังนั้นเจ้าหญิงโนริโกะจึงได้รับการศึกษาอย่างดีพร้อมมาตั้งแต่เยาว์วัย ในตอนเด็กเจ้าหญิงได้รับการถนอมเป็นพิเศษ ปรากฏพระองค์ต่อสายตาสาธารณชนน้อยครั้ง ดำรงพระองค์เรียบง่ายมาโดยตลอด หลังจากที่เข้าเรียนผลการเรียนก็ยอดเยี่ยมเสมอมา ดังนั้นสมาชิกพระราชวงศ์จึงฝากความหวังไว้กับพระองค์อย่างมาก ซึ่งเจ้าหญิงโนริโกะก็ไม่ได้ทำให้ความหวังที่ทุกคนมีต่อพระองค์สูญเปล่า หลังจากที่ได้รับโอกาสให้ไปศึกษาต่อที่แคนาดา การเรียนก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้พระองค์กลายเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ โดยในการเรียนระดับมหาวิทยาลัย เจ้าหญิงมุ่งมั่นกับวิชาจิตวิทยาอย่างมาก ซึ่งก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเสียด้วย ทั่วทุกหัวระแหงในญี่ปุ่นล้วนเต็มไปด้วยศาลเจ้าโบราณมากมาย นักบวชภายในก็มีสถานะสูงส่ง ในญี่ปุ่นนั้นนักบวชสามารถแต่งงานมีลูกได้ สถานะของพวกเขาสูงกว่าเชื้อพระวงศ์ ซึ่งอันที่จริงแล้วนักบวชก็เหมือนกับอาชีพอาชีพหนึ่ง และนักบวชแห่งศาลเจ้าอิซุโมะก็เฉกเช่นเดียวกัน พวกเขาเป็นเหมือนผู้จัดการของบริษัท หน้าที่หลักคือดูแลงานประจำวัดของศาลเจ้า ดังนั้นสำหรับผู้หญิงจำนวนมากแล้ว นักบวชคือคู่แต่งงานที่ไม่เลวเลยทีเดียว พวกเขามีที่อยู่อาศัยและอาชีพการงานมั่นคง ซ้ำรายได้และสถานะทางสังคมก็ค่อนข้างสูง ในช่วงวันหยุดของมหาวิทยาลัยครั้งหนึ่ง เจ้าหญิงโนริโกะได้ไปสักการะศาลเจ้าอิซุโมะเป็นเพื่อนพระมารดา ที่นั่นเป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชิมาเนะ และที่นั่นก็ทำให้ชีวิตของพระองค์เปลี่ยนแปลงไป เจ้าหญิงโนริโกะในเวลานั้นมีพระชันษาเพียง 19 ปี ได้บังเอิญพบกับคุนิมาโระเซงเงะวัย 34 ปี และจากเหตุบังเอิญในครั้งนั้นทำให้เจ้าหญิงโนริโกะซึ่งทั้งสาวและแสนสวยกับคุนิมาโระเซงเงะผู้มีลุคทันสมัยได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุนิมาโระเซงเงะเป็นบุตรชายคนโตของเจ้าอาวาสประจำศาลเจ้าอิซุโมะ ตระกูลของเขาเก่าแก่มาก และมีเกียรติสูงมากในท้องถิ่นด้วย จากบันทึกนิฮงโชกิ บันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นกล่าวไว้ว่า หลังจากที่เทพโอกุนินุชิบรรลุภารกิจสร้างอาณาจักรแล้ว ได้ยกอาณาจักรที่สร้างเสร็จเรียบร้อยให้แก่เทพีอามาเตระสึ เทพีอามาเตระสึซาบซึ้งใจอย่างมาก จึงสั่งให้สร้างอารามอาเมโนะฮิซึมิโนมิยะ หรือก็คือศาลเจ้าอิซุโมะในวันนี้ จากเรื่องนี้ทำให้เห็นได้ว่าศาลเจ้าอิซุโมะเป็นศาลเจ้าโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และมีสถานะสูงส่งแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น และแน่นอนว่าเจ้าอาวาสประจำศาลเจ้าอิซุโมะจะต้องเป็นที่เคารพยกย่อง และมีสถานะทางสังคมสูงเช่นกัน ขนบธรรมเนียมประเพณีของพวกเขาเป็นการสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น ลูกชายคนโตของทุกรุ่นจะถูกอบรมเลี้ยงดูให้เป็นผู้สืบทอดศาลเจ้า หรือก็คืออนาคตเจ้าอาวาสประจำศาลเจ้าในสายตาของทุกคนนั่นเอง เป็นที่เคารพบูชาของปวงชนตั้งแต่เด็ก ความรู้ทางศาสนาของคุนิมาโระเซงเงะสูงมาก จากการศึกษาเรียนรู้มานานหลายปี และการใส่ใจอบรมเลี้ยงดูของตระกูลทำให้เขาประสบความสำเร็จในทางการศาสนาพอสมควร เขาสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโคคุงะคุอิน เคยฝึกงานที่ศาลเจ้าในกรุงโตเกียวและเมืองโตเกียวตามลำดับ พอถึงปี 2005 ก็กลับไปรับตำแหน่งเนงิที่ศาลเจ้าอิซุโมะ กลายเป็นนักบวชชั้นสูงในสายตาของทุกคน ซึ่งเนงิคือตำแหน่งนักบวชผู้ช่วยเจ้าอาวาสประจำศาลเจ้า และเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสในอนาคตด้วย แม้ว่าเขากับเจ้าหญิงโนริโกะจะมีอายุห่างกัน 15 ปี แต่ทั้งสองกลับมีความคิดและความสนใจที่เหมือนกัน มีประเด็นให้พูดคุยกันเยอะแยะมากมาย ต่อมาเจ้าหญิงต้องกลับไปเรียนต่อ แต่ทั้งสองยังคงติดต่อกันไม่เคยขาด พวกเขาแลกเปลี่ยนปรัชญาชีวิตต่างๆด้วยกันเป็นประจำ คุนิมาโระเซงเงะมีอายุมากกว่าเจ้าหญิง10 กว่าปี ดังนั้นจึงมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเจ้าหญิง เขาเลยค่อยๆกลายเป็นอาจารย์ในชีวิตของเจ้าหญิง การคบหากันแบบนี้ทำให้ความรักระหว่างทั้งคู่ค่อยๆเติบโตเบ่งบานขึ้นทีละน้อย จนพวกเขากลายเป็นคนรักกันในที่สุด ถึงอย่างไรสถานะในญี่ปุ่นของทั้งคู่ก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ญี่ปุ่นยังมีธรรมเนียมปฏิบัติอยู่หนึ่งอย่าง นั่นคือพระราชวงศ์ผู้ชายสามารถแต่งงานกับสามัญชนได้ แต่เจ้าหญิงจะแต่งงานกับสามัญชนไม่ได้ หากเจ้าหญิงแต่งงานไปแล้วจะต้องลาออกจากฐานันดรศักดิ์แล้วหันไปใช้นามสกุลของบ้านสามีแทน ทว่าตระกูลของคุนิมาโระเซงเงะก็มีความพิเศษอยู่ด้วยเช่นกัน ถ้าหากเขาขึ้นเป็นเจ้าอาวาสประจำศาลเจ้า สถานะทางสังคมของเขาก็จะสูงกว่าเจ้าหญิงอย่างมาก เมื่อได้รับผลกระทบจากสถานะดังกล่าว ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจึงตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่พักหนึ่ง คุนิมาโระเซงเงะเคยขอแต่งงานอยู่หลายครั้ง แแต่ก็ถูกเจ้าหญิงโนริโกะใช้ความคาดหวังและความรับผิดชอบของพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ทั้งหมดมาเป็นเหตุผลผัดผ่อนออกไปตลอด แต่ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้จัดพิธีหมั้นกันในเดือนพฤษภาคมปี 2014 จากนั้นก็จัดงานแถลงข่าวขึ้น คุนิมาโระเซงเงะผู้ชอบวางหน้าเคร่งขรึมต่อหน้าสาธารณะตลอดเวลา ในงานแถลงข่าวดังกล่าว เขายิ้มกว้างไม่ยอมหุบแม้แต่น้อย ทั้งยังพูดอีกว่า ผมประทับใจในความอ่อนโยนและมีคุณธรรมของเธอมากๆ การที่มีวาสนาได้มั่นหมายกับผู้หญิงที่ดีเลิศเช่นนี้ ผมรู้สึกดีใจมากๆครับ สุดท้ายแล้วพลังแห่งความรักก็ชนะทุกอย่าง หลังจากรักกันมา 7 ปี เจ้าหญิงโนริโกะพระชันษา 26 ปี กับคุนิมาโระเซงเงะวัย 41 ปี ก็ได้จัดพิธีสมรสขึ้นในที่สุด ในวันพิธีเจ้าหญิงสวมชุดแต่งงานตามแบบฉบับเฮอัน ไว้ผมยาวมัดคล้อยต่ำๆแบบสตรีชั้นสูงสมัยเฮอัน พร้อมกับคุนิมาโระเซงเงะที่สวมชุดนักบวช จัดพิธีสมรสกันที่ลานหน้าศาลเจ้าอิซุโมะ พิธีสมรสครั้งนี้เป็นพิธีมงคลอีกครั้ง หลังจากที่เจ้าหญิงซายาโกะแต่งงานออกไปเมื่อปี 2005 หรือเมื่อ 9 ปีก่อนหน้านี้ แม้แต่สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะยังทรงใช้รถพระที่นั่งส่วนพระองค์มาส่งเจ้าหญิงโนริโกะไปสนามบินด้วย ว่ากันว่าตอนที่เจ้าหญิงซายาโกะแต่งงานยังไม่เคยได้ใช้รถคันดังกล่าวเลย การได้เห็นพระธิดาแต่งงานไปอย่างสง่างามเช่นนี้ เจ้าหญิงฮิซาโกะพระชายาซึ่งประทับอยู่ข้างหลังพระธิดาแย้มพระสวนอยู่ตลอดเวลา โดยรัฐบาลญี่ปุ่นยังได้มอบบำเหน็จประมาณ 40 ล้านบาทให้แก่เจ้าหญิงด้วย ภายในพิธีสมรสคนดังจากทั่วทุกสารทิศในญี่ปุ่นต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาว แค่นี้ก็เพียงพอให้มองเห็นได้ถึงอิทธิพลที่คุนิมาโระเซงเงะมีต่อจิตใจของประชาชนแล้ว หลังจากที่เจ้าหญิงโนริโกะสมรสได้เปลี่ยนชื่อเป็นนางโนริโกะเซงเงะตามนามสกุลของบ้านสามีตามธรรมเนียมของญี่ปุ่น ซึ่งสิ่งนี้คือการบอกใบ้ล่วงหน้าว่าเธอได้สละซึ่งสถานะเจ้าหญิงของตัวเอง แต่สิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือ เนื่องจากสถานะทางสังคมของคุนิมาโระเซงเงะค่อนข้างสูง ชีวิตแต่งงานครั้งนี้ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการสละฐานันดรของเจ้าหญิง ทว่าความจริงแล้วนั้น สถานะทางสังคมของเจ้าหญิงจะสูงส่งมากขึ้น ดังนั้นเมื่อหลายคนได้ยินข่าวว่าเจ้าหญิงแต่งงานกับนักบวชจึงเข้าใจกันไปว่าแท้จริงแล้วเจ้าหญิงกำลังแตะของสูง เนื่องจากทั้งสองมีพื้นฐานความรักมาหลายปี ดังนั้นชีวิตหลังแต่งงานจึงยังค่อนข้างหวานชื่นมีความสุข คุนิมาโระเซงเงะคอยสร้างความก้าวหน้าให้กับอาชีพของตัวเองอยู่เสมอ และโนริโกะก็เป็นผู้สนับสนุนอันยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลังเขา คนหนึ่งทุ่มเททำงานอยู่นอกบ้าน อีกคนก็คอยประคับประคองครอบครัว ชีวิตแต่งงานในช่วงนี้เป็นนิยายแสนสวยงามอยู่ระยะหนึ่ง หลังแต่งงานแล้วโนริโกะกับสามีอาศัยอยู่ที่หอโคคุโซคัง ใกล้ๆกับศาลเจ้าอิซุโมะ โดยที่ทางตำรวจประจำจังหวัดชิมาเนะรับผิดชอบรักษาความปลอดภัยอยู่รอบๆที่พัก พิธีแต่งงานที่ฮือฮากันอยู่ระยะหนึ่ง ผ่านไปแล้วเป็นเวลา 7 ปี แต่สองสามีภรรยากลับมีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยมาก โนริโกะในฐานะที่เป็นทั้งอดีตเชื้อพระวงศ์และสะใภ้ตระกูลเซงเงะแห่งศาลเจ้าอิซุโมะ จึงต้องดำรงตำแหน่งในกิจการด้านสังคม จึงต้องอาศัยอยู่ที่กรุงโตเกียวเป็นหลัก แต่ทางด้านสามีกลับต้องคอยจัดการงานบริการสังคมอยู่ที่จังหวัดชิมาเนะ บวกกับยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจ จึงเกิดข่าวคราวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานของทั้งสองแพร่ออกมา แต่ยังดีที่ข่าวในแง่ลบทั้งหมดนี้ไม่มีหลักฐานอ้างอิงเป็นชิ้นเป็นอัน ทั้งหมดจึงน่าจะเป็นเพียงข่าวลือ อีกประเด็นหนึ่งที่ควรกล่าวถึงก็คือ เจ้าชายโนริฮิโตะพระบิดาของเจ้าหญิงส่งสิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้หลายปี เจ้าหญิงกับเจ้าหญิงซึงโกะพระเชษฐภคินี และเจ้าหญิงอายาโกะพระขนิษฐา จึงได้รับการเลี้ยงดูตามลำพัง โดยเจ้าหญิงฮิซาโกะพระมารดา แม้ว่าครอบครัวจะไม่มีสมาชิกผู้ชายก็ตาม แต่คุณแม่กับลูกสาวทั้งสามก็ไม่เคยโดนสมาชิกพระราชวงศ์ดูแคลนเพราะเหตุดังกล่าวเลย ในทางตรงกันข้าม ในตอนที่เจ้าหญิงมาซาโกะพระชายามกุฎราชกุมารประชวร ผู้ที่เยือนต่างประเทศแทนพระองค์ก็คือเจ้าหญิงฮิซาโกะพระองค์นี้นั่นเอง ทุกวันนี้ทั้งสามพี่น้องสมรสแล้ว2คน เจ้าหญิงอายาโกะพระขนิษฐาสมรสกับเคโมริยะนักเดินเรือสมุทร โดยที่หลังจากสมรสแล้วทั้งสองเช่าบ้านอยู่ในเขตมินาโตะ ซึ่งเป็นย่านที่พักอาศัยของคนมีฐานะ ยิ่งไปกว่านั้นมารดาของเคโมริยะเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นานแล้ว ซ้ำที่อยู่ยังใกล้กับวังพระมารดา ดังนั้นอายาโกะจึงโชคดีกว่าพี่สาวคนรองที่แต่งงานไปไกลถึงศาลเจ้าอิซุโมะอยู่บ้าง และหลังจากที่อายาโกะแต่งงานได้ไม่นาน ก็ให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคนอย่างปลอดภัย ส่วนที่พี่สาวคนโตครองตัวเป็นโสดนั้น ก็เป็นการแหวกขนบเดิมของครอบครัวเช่นกัน ซึ่งก็คือกฎการแต่งงานเมื่ออายุถึงเกณฑ์ หากแต่ก่อนหน้านี้ก็มีสื่อเคยนำเสนอเหตุผลที่เจ้าหญิงซึงุโกะยังครองตัวเป็นโสดอยู่เหมือนกัน โดยที่รายงานข่าวฉบับนี้มีความคลุมเครือสูง เพราะช็อตต่างๆที่ถ่ายออกมาไม่เหมือนการแอบถ่ายเลยสักนิด ทั้งยังได้สัมภาษณ์เจ้าหญิงโดยตรงด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าหญิงมีคนรักอยู่คนหนึ่ง แต่เนื่องด้วยเหตุผลต่างๆ เจ้าหญิงจึงอยากจะเลิกรากับชายคนดังกล่าวให้เด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้น พระมารดากับพระอัยยิกายังยืนยันไม่เห็นด้วยที่จะให้ทั้งสองคนคบกันทว่าหลังจากที่เลิกรากันไปในปี 2014 ทุกวันนี้ทั้งสองคนก็กลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ความรักลุ่มๆดอนๆไม่ใช่เพราะฝ่ายชายไม่คู่ควร ในทางกลับกัน การงานของฝ่ายชายนั้นดีมาก ดำรงตำแหน่งสำคัญในธนาคารชื่อดังแห่งหนึ่ง เคยไปเยี่ยมครอบครัวฝ่ายหญิงอยู่หลายครั้ง แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งงานทำให้ผู้คนอดคาดเดาไปต่างๆนานาไม่ได้ว่าครอบครัวของฝ่ายชายมีอะไรไม่เพียบพร้อม ครอบครัวของฝ่ายหญิงถึงไม่ตกลงปลงใจด้วย นอกจากนี้เจ้าหญิงซึงุโกะยังเคยออกมาเปิดเผยว่าในช่วงที่ทั้งสองคนเลิกกัน เจ้าหญิงเคยเข้ารับการดูตัว ถึงกับเคยพิจารณามองหาคนที่เพียบพร้อมพอๆกันสักคนมาสมรสด้วยให้จบๆไป แต่สุดท้ายก็ไม่วายออกเดทกับคนรักเก่าเรื่อยๆอยู่ดี ในตอนนั้นนักข่าวยังเคยถามเจ้าหญิงไปตรงๆว่าจะมั่นหมายกันหรือเปล่า แต่เจ้าหญิงส่ายพระพักตร์ปฏิเสธบอกว่าไม่ แต่เมื่อถูกถามว่ามีคนอื่นที่ชอบอยู่ไหม เจ้าหญิงก็ปฏิเสธเช่นกัน เมื่อเทียบกับน้องสาวอีกสองคน การแต่งงานของเจ้าหญิงซึงุโกะเป็นที่ร้อนอกร้อนใจของผู้คนอย่างมาก และเชื่อว่าเจ้าหญิงฮิซาโกะพระมารดาของเจ้าหญิงทั้งสามก็คงร้อนพระทัยมากอยู่เหมือนกัน ผมขอกลับมาที่โนริโกะเซนเงะต่อนะครับ สำหรับตัวโนริโกะแล้ว สถานะของเชื้อพระวงศ์ไม่ได้สำคัญอะไรนัก เพราะเป็นแค่บันไดให้ก้าวสู่ความสำเร็จ ทุกวันนี้โนริโกะก็มีวิชาความรู้และมีหน้ามีตาทางสังคมอยู่ เวลาที่เราพบเจอคนที่ใช่ เราต้องกล้าหาญที่จะคว้าเขามา เพราะถึงอย่างไรความสุขก็เป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้าหามาด้วยตัวเอง ชีวิตคนเรามีเรื่องประหลาดอยู่มากมาย บางครั้งการที่เรารู้ใจตัวเองและคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ได้ ก็ช่วยให้ชีวิตของเราหลังจากนั้นราบรื่นขึ้นเรื่อยๆได้เช่นกันสำหรับผู้หญิงแล้ว อิสระทางการเงินและความคิดเป็นสิ่งสำคัญ แต่การหาคู่ครองที่ดีได้นั้น ก็ชวนให้น่าอิจฉาเช่นกัน ความรักของคนเราไม่ควรต้องได้รับผลกระทบใดๆ จากปัจจัยโลกภายนอก ขอแค่จิตใจของคนสองคนผูกสมัครรักใคร่กัน ก็เพียงพอแล้ว ผมขออวยพรให้เจ้าหญิงโนริโกะเอาชนะปัญหาเรื่องการแยกทางกับสามีได้ และกลับมารักกันหวานชื่นเหมือนเคย พร้อมทั้งขอพรให้การงานของทั้งสองคนเจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกันด้วย และมีทายาทตัวน้อยๆโดยเร็วนะครับ เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ตรงช่องคอมเมนต์ของเรายังรอต้อนรับทุกคนเสมอนะครับ และหากต้องการรับชมเรื่องราวมากกว่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับหลังม่านเศรษฐีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ